อันนี้ผมมานี่เป็นหมายที่เก้านะครับคือหมายสุดบ่อ ก็เป็นปลานิลนะครับไซส์สวยอยู่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีนานามิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับกลับมาพบกับไนท์ลำลูกกา Fishing อีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับก็สวัสดี นานาท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเก่าๆแล้วหรือว่านานาท่านผู้ชมที่เพิ่งจะเข้ามารับชมช่องไนท์ลำลูกกา Fishing นะครับผม ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับสำหรับ คลิปนี้ผมพานานาท่านผู้ชม มา ออกหมาย ย่านลำลูกกานะครับเป็นหมายบ่อเหมานะครับผม ค่าเข้านะครับคันละหนึ่งร้อยบาทนะครับปลาออกได้หมดนะครับผม ก็จะมีปลาหลายสายพันธุ์นะครับผมจากถาม พี่บอยนะบอยนะครับ ที่เป็นผู้ดูแลเจ้าของบ่อนะครับก็บอกว่ามีปลาหลายหลายหลากหลายสายพันธุ์นะครับปลาไซส์ใหญ่ๆไซส์บิ๊กๆใครที่เป็นสายเย่อสายหวาน ก็มีให้มาลองมาล่ามา test ทดลองฝีมือกัน ทุกปลาทุกไซส์นะครับก็ ปลาหมายนี้นะครับเป็นบ่อเหมาความกว้างประมาณหกสิบ ไร่นะครับผม ก็เป็นบ่อขุดหน้าดินนะครับก็หมายนี้ไม่แน่ใจว่า มีใคร ช่อง YouTube ช่องไหนมาถ่ายทำหรือยังนะครับก็เท่าที่ดูก็ยังไม่เห็นมีนะครับก็อาจจะเป็นผมเป็นคนแรกนะครับที่มาก็มาเปิดหมาย test บ่อเหมาคลองสิบลำลูกกาให้ดูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับนานาที่ยังไม่ได้มีหมายที่จะไปตกปลาที่ไหนอยากจะมองหาบ่อเหมา มานั่งตกสบายๆนะครับต้นไม้ร่มรื่นนะครับสำหรับ สภาพหมายบรรยากาศหมายเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อีกทีหนึ่งนะครับผม มาเริ่มผสมเหยื่อกันเลยดีกว่าครับผม เหยื่อที่ใช้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็วันนี้ผมจะใช้ก็เป็นเหยื่อเกล็ดกระจายสูตรหนึ่งนะครับผสมลำขนมปัง นะครับผมก็เป็นเหยื่อง่ายๆนะครับ ดวงเบ็ดตะกร้อที่ใช้ ชิ้นเกี่ยวที่ใช้วันนี้ก็จะใช้เป็นตะกร้อ รีเวทนะครับ ตะกร้อตายรีเวทนะครับสองขอดวงเบ็ดชินุ ศูนย์จุดแปด นะครับเดี๋ยวดูไซส์ปลาก่อนนะครับว่าไซส์ จะเราจะเจอไซส์ปลาขนาดไหนนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ดวงเบ็ดขนาดไซส์ของดวงเบ็ดไปตามสภาพ หมายที่ปลากินแล้วกันนะครับถ้าเป็นปลาไซส์ใหญ่ก็อาจจะเปลี่ยนให้เป็น ดวงเบ็ดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วชิ้นเกี่ยวก็จะเป็นเม็ดโฟมนะครับเม็ดโฟมล้วนๆนะครับผมก็เริ่มผสมเหยื่อกันครับผม ครับผมสำหรับเหยื่อนะครับก็ปั้นประมาณนี้นะครับตะกร้อสองเซนครึ่งนะครับผมดวงเบ็ดสองขอนะครับเม็ดล่าง เกี่ยวเม็ดโฟมด้วยกันทั้งสอง ดวงเบ็ดเลยนะครับผม ตะขอล่างก็ปล่อยห้อยตะขอบนก็ฝังเข้าไปในก้อนเหยื่อเล็กน้อยนะครับผม ครับไปลงเหยื่อกันครับผม ครับแต้มแรกมาแล้วนะครับผมหลังจากที่รอมานานนะครับ ก็เป็นปลานิลนะครับไซส์สวยอยู่นะครับผม ประมาณ สี่ห้า นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม กินเหนือนะครับผม แต้มนี้ไซส์สวยกว่าแต้มเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับผม ครับปลาก็เริ่มเข้าแล้วนะครับผมรอมาประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับ นั่งรออยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งกว่าจะเริ่มเข้า
<laughs> หมายมันยังไม่ได้เลยมั้งพี่
อ๋อครับ ไม่รอมันต้องรอปลาเข้าเหยื่อด้วย
ครับ กำลังน่ากินครับ
ครับผม
หาที่ทิ้งขยะหน่อย
<laughs>
เดี๋ยวเก็บกันไม่ไหว
ครับ ครับผมมาอีกแต้มหนึ่งนะครับใสสวยๆเลยครับผม ครับผมเมื่อสักครู่ก็ได้คุยกับ พี่เจ้าของบ่อนะครับก็แวะเข้ามาเขาเอาถุงขยะนะครับมา ใส่ไว้ที่เสานะครับเพื่อให้เป็นจุดทิ้งขยะนะครับผม ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็คือ ปลาที่นี่นะครับก็เลี้ยงปล่อยแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้ให้อาหารใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ปลายี่สกปลาสวายปลาบึกก็มีนะครับแล้วก็ปลานิลไซส์สามถึงสี่โลก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ฝีมือนะครับก็แล้วแต่ฝีมือนานานะครับว่าจะมาตามล่าหาปลาอะไรไซส์ไหนนะครับก็ มาลองดูกันได้นะครับผม ครับเดี๋ยวก็มาติดตามดูติดตามเชียร์กันต่อครับตอนนี้ก็ได้มาพอสมควรนะครับก็ยังไม่มากไม่น้อยนะครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปครับผมวันนี้เดี๋ยวจะตกจนถึงช่วงเย็นบ่อใกล้ปิดเลยนะครับบ่อนี้ปิดตอนประมาณหกโมงเย็นนะครับผม มาลุ้นมาเชียร์กันต่อครับผม กินโน้มเลยนะครับผม ครับปลาที่นี่ก็ถือว่าแรงดีนะครับไซส์ประมาณ สี่ห้า นิ้วนะครับกินคันเบ็ดโน้มเลยนะครับผม ไซส์สวยๆมาอีกแต้มนึงนะครับผม แต่เมื่อกี้ยังไม่ได้ลงน้ำนะครับกินต่อเนื่องเลยนะครับผม สองแต้มติดๆนะครับ ครับก็มาแล้วนะครับผมปลาใหญ่ที่รอคอยอยู่นะครับผม เมื่อกี้ตอนปลากินไม่รู้ว่ากล้องจับได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าเป็นปลาอะไรนะครับ สวายจริงๆด้วยไซส์กำลังดีด้วย น่าจะเป็นปลาสวายนะครับไซส์น่าจะประมาณ สองถึงสาม โลนะครับผม ก็ยังไม่ยอมเข้านะครับ ตะกร้อสองเซนครึ่งนะครับดวงเบ็ดจีนู ศูนย์จุดแปด นะครับก็ต้องเล่นๆให้ปลาหมดแรงก่อนนะครับ กลัวเบ็ดง้างนะครับผม มีครับมีครับ ครับก็เป็นปลาสวายนะครับผม เล่นเอาเหงื่อตกเหมือนกันนะครับสวายแต้มนี้ครับ ก็ไซส์น่าจะถึงห้าโลนะครับผม สี่ถึงห้าโลนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เอา ตัวชั่งน้ำหนักมาชั่งให้ดูนะครับ ก็ดูเปรียบเทียบเอานะครับผมขนาดไซส์นะครับ บ่อเหมานะครับผม ครับผม สวายไซส์สวยๆนะครับกำลังกินเลยนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์เตรียมตัวกลับบ้านเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดู ผลงานกันตอนเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์เสร็จนะครับแล้วก็มาดูสภาพหมายด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับสภาพหมายบรรยากาศหมายนะครับ ทิศนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะครับตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับผม บ่อเป็นบ่อหน้าอ่าบ่อขุดหน้าดินนะครับ ขนาดหกสิบไร่นะครับผมบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศหมายริมข้างทาง นั่งได้สบายนะครับผมมีต้นไม้ตลอดแนวนะครับผมก็หลบแดดได้ทั้งวันนะครับผม อันนี้ผมมานี่เป็นหมายที่เก้านะครับคือหมายสุดบ่อเลยนะครับผมเป็นหมายที่เพิ่งจะเปิด ถางหญ้าเปิดหมาย ช่องตกปลาใหม่ด้วยนะครับดินยังไม่แห้งเลยนะครับผม ก็มาเปิดลองดูเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับสภาพหมายนะครับ
โอ้เขาอยากถ่ายรูปด้วยค่ะ
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการตกปลาในวัน หยุดนะครับผม ก็เป็นหมายบ่อเหมานะครับปลาที่นี่มีหลายขนาดหลายไซส์หลายชนิดนะครับผม แต่บางชนิดก็ไม่อนุญาตให้เอาออกนะครับถ้าใครจะเข้ามาก็สอบถามรายละเอียดกับทาง เจ้าของบ่อทางด้านหน้าอีกทีก่อน ก็ได้นะครับผมหรือ เข้ามาแล้วได้ปลาอะไรไม่แน่ใจว่าเอาออกได้หรือไม่ได้ก็ลองโทรถามทางเจ้าของบ่อดูนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูผลงานสรุปวันนี้กันนะครับผมว่าได้ปลามากน้อยขนาดไหนนะครับกับคันเบ็ดสามคัน เป็นการตกตะกร้อหน้าดินนะครับผมที่นี่ก็ไม่แน่ใจว่าให้ใช้ตะข่ายได้ทุกวันหรือเปล่านะครับก็มีน้าๆหลายท่านที่ใช้ตะข่ายตกอยู่นะครับ แต่ของผมก็ใช้เป็นตะกร้อตายหน้าดินนะครับเบ็ดสามคัน เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับผม
บ่อเปิดเสาร์อาทิตย์สองวัน
ครับผมสำหรับผลงานปลานะครับผมก็วันนี้ได้ปลานิลนะครับไซส์สวยๆนะครับสี่นิ้วห้านิ้วนะครับไซส์กำลังทอดกำลังต้มนะครับ ก็ได้มาประมาณสิบสามแต้มนะครับผม ไซส์ก็ประมาณนี้นะครับ ฝ่ามือนะครับผม เล็กสุดก็น่าจะเป็นไซส์นี้นะครับสี่นิ้วนะครับผม แล้วก็มีผิดคิวมาหนึ่งแต้มนะครับเป็นปลาสวายนะครับผม ก็ไซส์ประมาณ สี่ถึงห้า โลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ปลาสวายที่นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับปลา เอ่อหนัก เกิน สองจุดห้า ขึ้นไปทางบ่อจะไม่อนุญาตให้เอากลับนะครับถ้าเป็นปลาสวายนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้เราก็จะปล่อยไปนะครับผมเราก็จะเอาแต่ปลานิลกลับบ้านนะครับ ครับผมสำหรับผลงานในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าไม่แห้วนะครับปลาก็ ยังไม่ถือว่าจะกินจัดสักเท่าไหร่นะครับ ปลาวันนี้ก็รู้สึกว่าจะกินแบบ มาเป็นฝูงแล้วก็ไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมากินใหม่นะครับก็จะถือว่ากินห่างๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้นั่งเหงานะครับ วันนี้ผมมานั่งตกนี่ก็ราวๆสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับกว่าจะเริ่มลงเบ็ดเสร็จนะครับก็ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมง ครึ่งนะครับ ได้หายคันไม้คันมือครับผมหลังจากที่ไม่ได้ออกหมายเลยนะครับที่หายหายไปก็ไม่มีเวลาว่างที่จะไปออกหมายตกปลานะครับวันนี้ก็มีโอกาสแล้วก็แวะมา เปิดหมายบ่อเหมา หาหมายมาฝากนานาเหมือนเดิมนะครับผมเผื่อใครสนใจที่จะมาก็เดี๋ยวจะปักหมุด ลิงก์พิกัดหมายที่ด้านล่างไว้ ใต้คอมเมนต์ที่เดิมนะครับผมก็ใครสนใจที่จะมาก็ มาตามพิกัดหมายหรือโทรมาหาทางเจ้าของบ่อได้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ